สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้แพงต้อนนะคะ จะมาพูดถึงเรื่องของชากุหลาบนะคะ ประโยชน์เขามีมากมายนะคะ จะมีทั้งในส่วนของประสิทธิภาพต่างๆนะคะ ช่วยระบบการย่อยอาหารดีต่อผมนะคะ ดีต่อร่างกายนะคะ เป็นยาระบายอ่อนๆค่ะ มีฤทธิ์ต้านมะเร็งนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองหามารับประทานกันดูนะคะ ช่วยคลายเครียดด้วยค่ะ สามารถดื่มชาก่อนนอนได้นะคะ จิบนะคะ ช่วยให้หลับได้สบายค่ะ วิธีการชงก็ง่ายนะคะ เดี๋ยวจะแปะตรงลิงก์ข้างล่างให้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ปีใหม่แล้วขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ